โนหลวงปู่สวงเจอกับมเหสวนเอกเมืองนนท์ ชายสี่โชติบางแสนพบกับนินภาพเบรกคอมแพคหรือว่านินพรัญชัยและเปิดหัวครับปานดำสวนน้ำทานคีรีเจอกับเพชรกำนันสิทธิ์กำนันนิรันดร์
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สี่
ก็ไปให้กำลังใจครับรวมไปถึงไป
ทศกัณฐ์แดง
ฉลองวันเกิดพี่มิสเตอร์ป๋องในวันพรุ่งนี้ที่ราชดำเนินได้ครับ
นิติกรน้ำเงิน
<laughs>
ครับ และวันนี้พี่น้องชาวโรงเรียนบางบ่อก็มีมวยไทยรากหญ้าให้ชมแล้วครับชมฟรีครับ นั่นนะเริ่มประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้วครับ โรงเรียนบางบ่อสมุทรปราการนะครับมีมวยให้ชมฟรีครับ นี่ฮะคู่เอกเปิดตัวแล้วครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับมาทางคุณช้างนครศรีบอก ฝากหน่อยนะครับชมกันเยอะครับวันเดอร์วูดครับที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ตลาดโกซองครับตลาดโกซองนครศรีธรรมราชด้วยครับ
ส่วนวันที่ 4 กรกฎาคมครับเกียรติเพชรยกทีมปะทะเพชรยินดีครับ ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ8คู่เอกที่ไม่ดูไม่ได้ โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรแล้วก็เสี่ยบดณัฐเดชครับ จับมือประสานใจครับจัดมวยยกทีมขึ้นมาครับ คือยกทีมแบบ 100% นะครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่า
ครับ ก็ในตำนานคู่ของเกียรติเพชรกับเพชรยินดีเคยยกทีมชกกันมาแล้วครับ2
ใช่ครับ
ครั้งครับแต่จากนั้นมานี่ก็15 ปีฮะมามีอีกครับ ชั้น3เก็บแค่400นะคุณบองโอ้ถูกแสนถูกครับ
โอ้ ถูกมากๆ
ชอบเพชรยินดีก็ไปเชียร์มุมแดงครับชอบเกียรติเพชรก็เชียร์มุมน้ำเงิน ยกมุมเชียร์เลยแต่เชียร์เสียโบ๊ทก็มุมแดงเชียร์เสียเดียก็มุมน้ำเงิน
ครับผม ครับ
ไม่หวงห้ามการเข้าไปสอนนะ แบบเอาแบบฟรีสไตล์
<laughs> เต็มที่เลย ก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแหละครับในวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคมครับส่วนวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมเอาหงายท้องไปเอากรรมการไม่ว่าอะไรครับโอ้เผลอไม่ได้เลยครับเนี่ยครับแม่มานิ่งนิ่งเงียบเงียบครับเอาโวยรัวใหญ่เลยครับรัวใหญ่ครับ สับศอกซ้ายครับ และก็สับศอกซ้ายครับ <laughs> อย่าเผลอครับอย่าเผลออย่าเม่อเดี๋ยวหลับ
โอ้นี่ครับเข่าลอย2ชั้นครับ โอ้แล้วน่าจะแตกด้วยครับไม่รู้ว่าโดนเข่าหรือโดนศอกครับทางด้านทศกัณฐ์ครับแต่โชคดีครับกรรมการไม่ได้นับครับ
โฆษกเรากำลังจะพาเลี้ยวไปราชดำเนินตอนนี้ไม่ต้องเลี้ยวแล้วกลับมาที่นี่ก่อนอ้อมน้อยก่อนครับมันเริ่มเข้มข้นเลยแล้วครับมวยดุเหลือเกินครับ ว่ายังใจเย็นครับทศกัณฐ์ยังไม่โกรธครับเอา มวนศอกกลับแล้วครับนิธิกรกำลังได้ใจครับมา ศิลปะมวยไทยมาหลายรูปแบบแล้วครับ
กล้าออกเหลือเกินครับนิธิกรครับ ยังนิ่งอยู่นะครับทศกัณฐ์ครับ คือนิ่งเตรียมปล่อยของในยกหน้าหรือว่านิ่งเพราะว่าโดนอาวุธเมื่อสักครู่แล้ว แหมมันสดชื่นไม่ได้แหละครับโดนครับ หมดยกครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากัน
หมดยกที่หนึ่ง
ดูครับจังหวะภาพช้าครับ นี่ครับกระโดดเข่าลอย2ชั้นครับโอ้โหแล้วหล่นเลยครับหงายท้องครับดูอีกมุมครับนี่ครับเต็มๆครับ แต่ก็ยังโชคดีครับกรรมการไม่ได้นับครับ
โอ้ถ้าเป็นยก5ชิงดำในยุ่งเลยนะน้องแชมป์นะจังหวะลูกนี้มันชัดเจนเข้าตากันแต่ว่าจากนั้นครับ นิธิกรก็มีสับมาสับศอกซ้ายสับศอกขวาครับ แต่ว่าทศกัณฐ์แกยังไม่ยอมโกรธฮะ ยังไม่โต้ยังไม่เถียงเชื่อแน่ว่าทีมเทรนเนอร์ทีมเปิ้ลนครครับที่มุม ท่านพันธุโทธีรชัยธีรพลพุ่มชัยท่านสมพรภูมิพัฒน์ช้างนครศรีสั่งแล้วครับน่าจะสั่งแรกสั่งลุยแล้วครับ
เพียงลง
สั่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องสั่งอัดฉีดด้วยฮะ
โอ้
<laughs> ตามต่อครับคุณผู้ชมครับ นี่คือความมันที่เกิดขึ้นนะครับผลงานของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรแล้วก็อู๊ดอุดรครับโดยการสนับสนุนของโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรครับเดินจับตีแล้วครับทศกัณฐ์
ยกที่สอง
เอาครับจับวงในตีครับตีมาตีคืนตีครับ มาเร็วเลยครับเข่าวงในครับ จังหวะขวางแล้วแย่ครับแย่ก่อน
มวยไทยก็บอกมีลูกแก้ลูกกันครับทีมเทรนเนอร์ทีมของทางด้านทศกัณฐ์บอกต้องถึงตัว อยู่นอกโดนแข้งโดนศอกโดนเข่าได้แต่ว่าถึงตัวแล้วก็เล่นกันเลยครับวงใน รู้เขารู้เราแล้วเขาบอกรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับเกมใครเกมมันครับ เกมของทศกัณฐ์นี่ขอในครับ
นี่ครับ ขอในก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ ดูว่าในจะตีได้ไม่ได้ครับเพราะว่านิธิกรก็รอดักศอกอยู่แล้วนะครับ หลวมก็ไม่ได้นะครับ มวยไทยมีการมีแก้ครับอยู่ที่จังหวะครับดักแทงขวาครับแล้วก็ยกซ้ายบังเข่าซ้ายไปครับทศกัณฐ์พยายามจะตีขวาก็ยกบังครับจะงัดศอกก็ตั้งแขนดีสับศอกซ้ายมาครับ อ้าวเข่าซ้ายครับขวางเอาไว้ครับนิธิกรแม่ดูฮะเอานวมตบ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 ให้ยั่วโมโหทศกัณฐ์ด้วย
ดูจังหวะ ของทั้งคู่ครับเดินครับซ้ายครับ ทางด้านทศกัณฐ์โอ้ดักศอกครับตีซ้ายครับทศกัณฐ์ รวบไว้ตีซ้ายซ้ายขึ้นมาซ้ายยัดเข้าไปครับ พยายามที่จะขึ้นคอเด้งตีขวาครับซ้ายขึ้นมา
และเน้นเข่าแล้วครับทศกัณฐ์เน้นเข่าแล้วครับ มา วัดที่กำลังแล้วแบบนี้ครับท่าทรหดครับ อันอื่นยังไม่มีครับเน้นเข่าไปก่อนทศกัณฐ์แต่ว่า นิธิกรนี่หลากหลายแล้วครับมีช่องไฟไม่ได้ก็เตะก่อนแล้วครับนี่ฮะขวาวางไปชายโครง ไกลๆเข้ามาเดี๋ยวก็หมัดกระแทกออกไปแล้วโอ้โหจังหวะไม่ได้ก็ไม่ออกเหมือนกันครับ
ใช่ครับเกิน2 ก้าวแกปล่อยนะครับฉลาดเหลือเกิน ทศกัณฐ์ไม่ชนครับ ชนต่อครับออกซ้ายหน้านำไปก่อน เตะขวาครับนิธิกรและแทงซ้าย ทศกัณฐ์พยายามจะตีเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายครับนิธิกรก็โต้ด้วยซ้ายครับแล้วก็ไล่แขนกันอยู่ครับงัดศอกโอ้ยมีสักศอกขวาศอกซ้ายหวาดเสียวเลยครับ
โอ้เอาครับ เดินเข้าหาถีบซ้ายไปก่อนครับ ถีบอีกทีหนึ่งครับโอ้ดูมั่นอกมั่นใจมากครับนิธิกร ทศกัณฐ์เตะซ้ายครับนำร่องนำทางไปซ้ายขึ้นมาครับ ตีวงในเกาะแขนแล้วตีครับ กดแขนไว้ตีตี
ฟอร์มดีทั้งคู่แล้วครับฟอร์มหลังทศกัณฐ์นี่ชนะ เพชรศักดิ์นิพนธ์ แต่ว่าทางด้านนิธิกรก็ชนะเพลิงมาครับวิกหมอชิดด้วยกันทั้งคู่ฮะ ฉะนั้นต้องการโลดเล่นทำฟอร์มขึ้นไปอีกครับ ใครฮะ โต้ขึ้นไปแล้วโอ้โหแม่นิธิกรง้างครับจะได้เล่นศอก เกี่ยวไว้ก่อนแล้วครับหนีบแขนทั้งสองข้างนิธิกรไว้เลยครับทศกัณฐ์ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ยกต่อไปนะครับดูภาพช้าครับเนี่ยครับจังหวะจะเข้าไปตีเข่าแล้วงัดศอกซ้ายครับ เด้งตีซ้ายเจอศอกขวาโต้สับ เสียบซ้ายมาเจอซ้ายคืนเสียบซ้ายมา เตะขวาครับนิติกรเตะแล้วพับคาเอาไว้ครับให้ทศกัณฐ์โต้ลำบากลูกนี้เตะไปแล้วเกี่ยวครับโอ้โหศอกขวาศอกซ้ายแต่ว่าเฉียวไปนิดเดียวครับ เนี่ยครับเตะซ้ายเตะซ้ายแล้วก็พับเก็บครับ ทำให้คู่ต่อสู้ก็เรียกว่าเสียจังหวะในการโต้กลับทันควันนะครับ จะสับศอกซ้ายก็ไม่ได้นะครับนิธิกรตั้งแขนไว้ดีแล้วก็ยัดด้วยเข่าซ้าย นี่คือโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรครับแม่หน้าตาสดใสทีเดียว พร้อมที่จะ
ยกที่ 3
นำพลพรรคเกียรติเพชรยกทีมปะทะเพชรยินดีครับวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคมนี้ครับที่ราชดำเนินครับ มีเสี่ยไกรวจักรวุฒินะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนครับคุณสุนันท์สังทองครับจากยาบำรุงร่างกายเก๊กคูครับนั่งอยู่ด้วย
เอาละครับชมกันต่อครับยกที่3ทางโค้งแล้วถ้าวิ่ง400 เมตรเต็มสนามนี่ยก3ก็เรียกว่าเข้าสู่ทางโค้งครับ เดินแล้วครับทศกัณฐ์ดักแทงครับนิธิกรเวียงเอา เวียงเขาแต่ตัวเองเสียหลักครับกรรมการก็ล้มไปด้วยครับ โรจนวัฒน์สมศรีครับชี้ขาดบนเวที เอาล่ะครับเกมของทศกัณฐ์เริ่มได้ใจขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ ไม่มีอื่นและคล้องครับฟัดในอย่างเดียว ตีคืนครับ
เข่ามาคืนเข่าครับ แยกออกมาโรจนวัฒน์สมศรี ทศกัณฐ์เดินต่อครับโดนแข้งขวาขวาละคาไว้ คืนด้วยขวาครับทศกัณฐ์ ซ้ายครับโดนขวาโต้ ดักแทงขวาครับ แม่พยายามจะกระตุกพยายามจะกระชากตีเข่าขวาได้ครับทศกัณฐ์ครับ นิติกรก็พยายามจะเอาคืนครับ
แยกครับแยกก่อนครับดูครับแกะค่อนข้างที่จะลำบากครับ สู้กันใหม่กลางเวทีครับเดินเข้าหาครับเตะขวามาบวกหมัดขึ้นไปครับตั้งเข่า นิธิกรมีเข่าครับทศกัณฐ์ตีครับเอาครับตีซ้ายขึ้นไปเสียบขวามาตีซ้ายครับตีขวาขึ้นไปครับยัดซ้ายมาซ้ายคืนซ้ายยัดซ้ายขึ้นไปครับ แล้วก็คาไว้เลยครับเตะซ้าย
โอ้โหโต้ทุกดอกเถียงทุกเม็ดละงานนี้ครับ ละเอียดเลยล้มอยู่ข้างล่างครับทางด้านทศกัณฐ์กรรมการดึงมาดึงครับแล้วก็ สับมือชกต่อถอยหลังไม่ได้แล้วครับทศกัณฐ์เอาตีมาตีคืน
มีสับศอกซ้ายศอกขวาครับทศกัณฐ์ตีเข่าซ้ายเข่าขวาครับทศกัณฐ์ครับ แยกออกมาครับโรจนวัฒน์สมศรีครับ แม่มีบวมบวมโนโนขึ้นมาหน่อยนะครับศีรษะของทศกัณฐ์เจอเข่าขวาของนิธิกร แม่หลูเหลี่ยมตัวพระการมากครับเอางัดศอกเข่าขวาของทศกัณฐ์ครับ เข่าขวาครับ คนหนึ่งขวานอกคนหนึ่งขวาใน
แยกครับแยกมาครับ สู้กันใหม่ครับกลางเวทีศอกซ้ายครับโอ้โหเต็มหน้าเลยแล้วหล่นเลยครับ ต้องนับครับดอกนี้ครับโดนเข้าไปครับทศกัณฐ์แล้วแตกเลยด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โหได้ทั้งศอกซ้ายศอกขวาครับคุณผู้ชมครับ
ครับ สเต็ป
โอ้วันนี้พิษสงร้ายกาจมากครับแล้วทีปากเลยนะครับทางด้านของนิธิกรศอกขวาศอกซ้ายหมัดขวาครับ ศอกซ้ายของนิธิกรเตะหลุดครับทศกัณฐ์
โอ้โหแกเอาหัวใจมาสู้จริงครับทศกัณฐ์มาโดนชุดเมื่อกี้ไม่น่าจะลุกได้ครับ ซ้อมมาดีครับมา ต้องวัดกันต่อแต่ว่าวันนี้โอ้โหสร้างจังหวะสับศอกต่อยหมัดดีเหลือเกินครับนิธิกร
มาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก และโตโยต้าเคมอเตอร์ครับรวมไปถึงบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับ
ดูครับจังหวะนี้ครับที่ได้นับครับศอกซ้ายครับแล้วก็ศอกขวาอีกทีครับ โอ้หล่นเลยครับ ศอกนี้นี่แทบจะหล่นแล้วครับแต่ไปโดนอีกทีหนึ่งครับ
ดูตามโดนนี่ไม่น่าจะลุกได้นะครับดูฮะหนักเหลือเกินครับซ้ายอันนี้เล็กมีขวา เข้าไปอีกครับ
ซ้ายก็หนักแล้วนะครับขวานี่แตกครับ สุดๆไปเลยนะครับนิธิกรวันนี้ครับแต่ว่าจะสุดถึงได้รับการชูมือหรือเปล่าครับเพราะว่าหมัดมวยนี่มันเป็นไปได้หมดนะครับ ดูต่อครับยกนี้ครับ มันจะมีอีกกี่เลี้ยวฮะ
ครับ
ไปครับยกที่4ครับสับศอกครับ ทศกัณฐ์ครับ ตอนนี้นี่ หน้าตาเหมือนไปรถล้มมาไม่ใช่นะครับเจอพิษศอกพิษหมัดของท่านนิธิกรเข้าไปครับ
ครับนี่คือศิลปะมวยไทยครับเป็นอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกที่ร้ายกาจที่สุดในโลกครับ มาแก้เกมแล้วครับทางด้านนิธิกรฮะ ต้องร้อนแล้วครับตอนนี้ทศกัณฐ์โดนไปหนึ่งนับแบบโอ้โห ดูฮะ ก็ใช้อารมณ์แล้วครับ แต่ว่าสติต้องมีนะ ถ้าเอาอารมณ์จะเอาคืนนี่มันโอกาสโดนดาบสองได้ครับ
ครับ อารมณ์ด้วยอาวุธด้วยแหละครับ ต้องมาควบคู่แบบสมดุลครับ มีแต่อารมณ์ไม่มีอาวุธก็ยุ่งครับเตะหลุดครับทศกัณฐ์ ถีบซ้ายเอาไว้ครับนิธิกร บดเข้าไปครับทศกัณฐ์ครับแหมหมัดซ้ายนี่ถากไปครับแทงเข่าซ้ายครับมีอัดแฉดนี่มีอัดฉีดนี่หลายแสนเลยครับ
เอาครับทำให้ได้ครับตีครับพยายามนี่ครับแหมแล้วจังหวะนี้นี่ ไม่ดีครับไปแถมครับยัดเข่าครับโอ้โห
ยังได้ยังครับความสง่างามนักมวยอุ้ยล้วงท้องก่อนครับ อยู่ที่สิบริตครับความสง่างามอุ้ยหัวซ้ายเข้ามาเวลายังเหลือเยอะนะครับเพราะนี่ยก4ยังมียก5ยก1ด้วยอย่าลืมนะฮะอย่ารับอย่างเดียวครับนิธิกร โดนนวดนวดไปเรื่อยๆเนี่ยมันยุบมันช็อตได้ครับ
ไปครับแยกมาดูครับจังหวะนี้นี่แยกแล้วถีบซ้ายครับ นิธิกรชกตั้งรับอย่างเดียวครับหมัดซ้ายเจอบวกศอก ทศกัณฐ์ตีครับ พยายามบิดเหลี่ยมล้มเอาหัวทิ่มลงไป
เอาแล้วครับ อย่าอ่อนเนื้ออ่อนนมนะนิธิกร ได้หนึ่งนับไว้ยก3นี่มันก็ยังไม่อุ่นใจเท่าไหร่แล้วครับเอาอีกแล้วครับ2 ล้ม3 ล้มแล้วครับคุณป๋อง
เนี่ยครับ ต้องพยายามครับทศกัณฐ์ต้องพยายามครับพยายามให้นิธิกรเป็นลมให้ได้ครับ ดักแทงเอาไว้ครับทางด้านของนิธิกรก็กอดเอาไว้เวียงเวียงเอาแทงเข่าซ้ายครับ มันก็ยังเป็นไปได้นะครับจะว่าไปแล้วครับ
ครับ
เป็นไปได้หมดนะฮะไปครับทศกัณฐ์ครับไล่กวดเข้าไปดักแทงเข่าขวาครับนิธิกรเข่าแม่สับศอกด้วย แทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแม่พยายามจะเทไม่ได้ครับเอาแม่เกือบครับเกือบมุดหัว
โอ้โห ยกนี้ถ้าเกิดว่า ทำได้นะทศกัณฐ์ยก5ก็โอกาสชิงดำได้ครับ เพราะว่า2ยกนี่ฮะ ยก3นี่1นับก็18แต่ยกนี้ก็ถ้าชนะได้ก็เป็นแต้มไว้ก่อนแล้วครับแล้วลุ้นยก5แต่ว่าสถานการณ์ของนิธิกรครับคุณป๋อง
แยกออกมาครับแยกออกมาครับหมดยกครับพักสักครู่เดียว
หมดยกที่สี่
ก็เร่งขึ้นมาแบบน่ากลัว พยายามจะสับศอกซ้ายคืนนะครับทศกัณฐ์นิธิกรก็พยายามจะกอดแน่นๆนะมาเนี่ยครับ ลูกบูลูกสู้ยังดีอยู่นะครับ ขวัญกำลังใจเยอะแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหเงินอัดฉีดนี่มากกว่าค่าตัว หลายเลยครับ1 ล้านบาทครับตอนนี้ครับ
อ๋อนี่ฮะยก4 3ล้มเลยครับนิธิกรครับ มาแต่ว่าดูที่อาวุธเหมือนกันละครับมวยไทยแต่ว่ายก4นี่ถือว่าทำได้ดีมากครับลูกฮึดไม่ทราบว่าจะเอาพละกำลังมาจากไหนในขณะที่นิธิกรก็ทำท่าร่วงเรี่ยวแรงก็ทำท่าโรยลงไปเหมือนกันฉะนั้นบทพิสูจน์ยก5นี่ก็ต้องมีความหมายทั้งสองมุมแล้วครับเพราะว่ามันเป็นไปได้เลยนะครับคู่นี้ฮะดูว่านิธิกรฮะคนได้นับ8ในยกที่3เนี่ยจะมีแรงต้านลูกฮึดสู้ต้านการบุกหนักอีกยกหนึ่งของทศกัณฐ์หรือเปล่า
ยกที่ 5 ยกสุดท้าย
เดินครับ พยายามเดินซอยเข่านะครับทางด้านของทศกัณฐ์ครับ ตีหนักตีเบาไม่รู้ตีไว้ก่อน
วิ่งเข้าหาครับเข่ากับดักไว้ก่อนครับ นิธิกรหมัดเจอแข้งขวาของทศกัณฐ์ครับเอาครับเตะซ้าย นิธิกรซ้ายแล้วเกี่ยวอยู่บนตัวตีครับตีครับโอ้ดูครับเกาะในถึงตัวตี ตีไปเรื่อยครับ
อ๋อแกพยายามตีหมุนออกข้างครับนิธิกรก็พยายามป้องกันแล้วก็หาช่องโต้เหมือนกันมาจังหวะหมัดขวาของนิธิกรครับ ต้องมีเถียงด้วยนะครับอย่ารับอย่างเดียวลูกขยันครับทศกัณฐ์ พยายามดีเหลือเกินครับแพ้ชนะผู้บรรยายไม่รู้แล้วครับท่านผู้ชม
เดินต่อครับทศกัณฐ์ แย็บซ้ายแย็บซ้ายเอาไว้ครับนิธิกรพยายามต่อยหมัดแล้วก็แทงเข่าครับ ตีเข่าขวาตีเข่าขวาแม่ ตี ต้องตีให้เจ็บด้วยครับ ต้องเล่นงานนิธิกรให้หมอบให้ได้ครับทศกัณฐ์ครับแย็บซ้ายแย็บซ้ายไว้ครับทศกัณฐ์เตะซ้าย
เดินครับต่อยลำตัวอ้าวขึ้นบนครับแม่ยังไม่แม่นสักเท่าไหร่ครับ ต่อยลำตัวเจอดักเสียบเข่าขึ้นมาครับพยายามตีเกี่ยวลากแม่ไม่ล้มครับดอกนี้
เอาเน้นลูกหนักแล้วครับทศกัณฐ์ครับ ในคงจะตียากแล้วนี่ฮะต้องมีหมัดมีหนักหนักมาครับ โอ้เขามี โอ้ เอาล่ะครับสถานการณ์บางทีบางครั้งก็โอ้ยยับมา ส่งมวยอาการมวยนิติกรต้องส่งให้อยู่แล้วครับ เอาเหลี่ยมพยายามจะ ตั้งขานี่วาง ล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาครับ พยายามแย็บเอาไว้ครับนิธิกรกอด ทศกัณฐ์ก็ พยายามความพยายามสูงแล้วครับ ถือว่าเป็นทัศนคติในการชกที่ดีครับ
เอาครับเดินแทบจะวิ่งเข้าใส่ครับแต่ดูนิธิกรนี่ก็ยังพลิ้วอยู่ครับ วนออกมาดักศอกรวบไว้แม่พยายามที่จะหักเททิ้งล้มไม่ล้มครับ
เป้านิ่งไม่ได้ครับนิธิกรขาตายก็ไม่ได้ครับต้องเคลื่อนไหวให้เป็นเป้าเคลื่อนที่ครับ นี่ฮะ โอ้ยโดนหมัดครับ โอ้โหดูครับ มันบีบหัวใจกองเชียร์มากแล้วครับแบบนี้ฮะ
กรรมการแยกแกยังซอยอยู่เลยนะครับทศกัณฐ์ครับ
ถ้าไม่
มันทำให้เสียเวลาตัวเองไปด้วยครับ
ครับถ้าไม่มีลูกนับคุ้ม
มา
ให้ยก3นี่ วันนี้ครับ ถือว่าโชคไม่เข้าข้างแล้วครับ แต่ว่าต้องดูไปฮะยังไม่จบครับยก5
หมดยกครับ โอ้ความพยายามความตั้งใจดีเยี่ยมครับ
หมด ยกสุดท้าย
ทศกัณฐ์ช้างนครศรี เกมจบทุกอย่างจบครับ
ครับ ที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยกันครับบางทีมันมีเกินมีเลยเบรกไม่อยู่ ไม่มีเจตนาครับ เรื่องสปิริตเรื่องน้ำใจนักกีฬารุ่นจนวัฒน์สมศรีครับบนเวทีทำหน้าที่คู่นี้ก็เหนื่อยไปด้วยฮะนักมวยก็สู้กันสุดยอดนะครับ โอ้ลูกนับคุ้มให้เลยนะครับทางด้านนิธิกร อันสุขุมวิทหรือว่าน้ำดื่มหมี77ครับโอ้โหโชว์ฟอร์มแจ่มเลยครับวันนี้ฮะ มีไฮไลท์คู่เอกที่ผ่านมาให้ชมเลยครับ
ดูจังหวะนี้ครับเข่าลอย2ชั้นครับในยกแรกครับหงายท้องตึงนะครับ กรรมการไม่ว่าอะไรครับก็โดนบางๆนะครับด้วยแรงกระแทก โหมเข้าไปด้วยครับ แล้วก็จากนั้นครับพยายามสับศอกครับมวยเข่าแก้ด้วยศอกครับทางด้านของนิธิกรแหมวันนี้นี่มาชกแบบมั่นอกมั่นใจครับ ดูจังหวะนี้ครับสับศอกซ้ายไปก่อนนะครับ และศอกขวานี่โอ้โหศอกขวาเนี่ยครับเล่นเอาแผลเวอะเลยครับทางด้านของทศกัณฐ์ครับเนี่ยครับ โอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับประสิทธิภาพยอดเยี่ยมครับซ้ายนี่แอนครับขวานี่แตก แล้วก็จากนั้นนี่ก็ ค่อยๆประคองประคองนะครับก็พยายามทุกวิถีทางครับ ทศกัณฐ์ครับ เนี่ยครับ คะแนน 4-7 49 3 เสียงครับนิธิกรชนะไปพักสักครู่หนึ่ง